เฮ้ยโยสวัสดีครับผู้ชมคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กับ map Blox Fruits นะครับผู้ชมคือคลิป Blox Fruits เนี่ยไม่ได้ทำนานมากๆเลยนะทุกคนนะวันนี้ต้องมาทำเพราะว่ามีอัปเดตข้อมูลและข่าวสารมาใหม่จากทาง อาร์ ไอ พี อินดานะครับทุกคนหรือว่าแอดมินนั่นเองนะครับทุกคนเขาได้เปิดเผยข้อมูลผลปีศาจที่จะเข้ามาใหม่แล้วนะทุกคนนะคือการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าผลที่จะเข้ามานั่นก็คือผลปีศาจจิ้งจอกนะครับทุกคนหรือที่เราเรียกว่าผลคิสึเนะนะครับทุกคนเป็นผลของลูกไคโดปะไอตัวผู้หญิงอะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits เลยช่วงนี้คืออยู่แต่กับเบสบอลอย่างเดียวนะค่าหัวยังอยู่เท่าเดิมอยู่นะผู้ชมนี่ครับยี่สิบสามล้านนะครับทุกคนโอเคครับก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาว่ามีอะไรเข้ามาบ้างผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งกดติดตามนะครับทุกคนโอเคครับมาขอสุ่มผลปีศาจก่อนไปแล้วกัน ปึ๊บใช้หมัดแล้วกันนะครับทุกคน โอเคปล่อยสวยๆเท่ๆแล้วก็สุ่มนะครับทุกคน ถ้าผู้ชมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามผมจะได้ผลหลักล้านนะครับทุกคนกดยังครับกดแล้วใช่ไหมครับสุ่มเลย ชึบโอเคครับผู้ชม นี่ครับแสดงว่าผู้ชมไม่กระทืบไลค์ให้ผมนะครับทุกคนผมเสียใจอ่ะกระทืบไลค์ให้ผมเดี๋ยวนี้เลยครับผมเลยได้ผลกากเลยเห็นปะอืมเสียใจท้อแท้เสียทุกคนกินเลยแล้วกันเสียดาย <laughs> เออ ครับทุกคนเราไปที่หน้าทวิตของแอดมินกันเลยดีกว่าเราจะได้รู้เนื้อหาข้อมูลพร้อมกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าทวิตของแอดมิน Blox Fruits แล้วทุกคนนะหรือว่าที่คุณผู้ชมรู้จักในนาม อาร์ ไอ พี อินดานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูโพสต์ล่างๆก่อนเลยเราจะได้เข้าใจเนื้อหาและข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นนะครับทุกคนนี่ครับโพสต์นี้ตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับทุกคนเขาโพสต์ประมาณว่าเร็วๆนี้นะครับทุกคนเป็นรูปเงาของสุนัขจิ้งจอกใครดูก็รู้เลยว่าจะเป็นผลจิ้งจอกนะครับทุกคนนี่ครับโพสต์นี้เขาก็แอบใบ้มาตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วคือตั้งแต่เนิ่นๆและประมาณครึ่งเดือนได้เลยมั้งโพสต์เนี้ยโอเคครับเราไปดูโพสต์ต่อไปโพสต์ต่อมาของแอดมินนะครับทุกคนเขาโพสต์ตอนวันที่ยี่สิบห้านะครับทุกคนเขาบอกว่าขอบคุณหนึ่งล้านผู้ติดตามนะครับทุกคนนี่เป็นตัวอย่างของ
Okay.
skill ผลปีศาจที่จะเข้ามาใหม่นะครับทุกคนนี่ครับเขาโพสต์มาประมาณนี้นะตอนแรกผมก็คิดอยู่เฮ้ยมันเป็นผลสายฟ้า
Okay.
rework หรือเปล่าว่าทำไมคลับคล้ายคลับคาอะไรประมาณนี้นะทุกคนแอบเฉลยมานิดหน่อยอย่างเงี้ยมันคล้ายๆผลสายฟ้าที่อยู่ณปัจจุบันนี้นะทุกคนตอนนั้นก็คิดอยู่แต่ว่าหลังจากที่แอดมินเขาได้โพสต์โพสต์นี้มาคือทุกคนกระจ่างทันทีนะทุกคนว่าไม่ใช่ผลสายฟ้านะครับนั่นก็คือโพสต์นี้นะทุกคนโพสต์นี้แล้วผู้ชมนี่ครับเห็นไหมเป็นโพสต์รูปผลปีศาจจิ้งจอกอย่างชัดเจนมากนะครับทุกคนเดากันอยู่อะว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะแต่ว่าเห็นตัวนี้คือชัดเจนมากเลยนะทุกคนและตัวนี้ก็เขียนว่าสามหางเหรอคือ stack ใช่ไหมอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบยิ่งมีหางเยอะยิ่ง stack เยอะอาจจะ skill แรงขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็เดาๆกันไปก่อนนะครับทุกคนเรามาดูโพสต์ล่าสุดของแอดมินนะครับทุกคนนี่ครับเป็นโพสต์ล่าสุดโพสต์ตอนห้าชั่วโมงที่แล้วนะครับทุกคนคือชัดเจนเลยนะทุกคนนะแอดมินเขาเปิดเผยรูปร่างหน้าตาออกมาอย่างชัดเจนนะครับนี่ครับเห็นไหมชัดเจนเลยนะครับทุกคนเป็นผลจิ้งจอกนะครับทุกคนคือ เราจะได้เล่นผลปีศาจใหม่กันแล้วเร็วๆนี้เขาบอกเร็วๆนี้รออีกไม่นานนะทุกคนในอัปเดตหน้าที่จะมาถึงผมว่าเขาน่าจะอัปเดตใส่ช่วงปีใหม่แน่นอนนะผู้ชมถ้าให้เดานะแต่ว่าเราก็ต้องรอติดตามกันอีกทีว่าแอดมินเขาจะอัปเดตมาในรูปแบบไหนนะจะเป็นของฟรีหรือเปล่าหรือว่าต้องไปหาเก็บผลเอาหรือว่าเติมอะไรประมาณนี้เพราะว่ามีกิจกรรมที่เขาวางไว้อยู่นะทุกคนเผื่อแอดมินใจดีไงช่วงปีใหม่ให้ผลสุนัขจิ้งจอกเรามาเล่นทุกคนอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับผมรออัปเดตข่าวสารอีกทีนะครับ